ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ วันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม มอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง ครูรักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอไทรงาม นำคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ณ กศน.ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม มอบหมายคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอไทรงาม ร่วมจัดกิจกรรมโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง โดยได้รับบริจาคกระทงจากนักศึกษากศน.อำเภอไทรงาม เพื่อนำกระทงไปถวายให้กับวัดในเขตพื้นที่อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นำโดยนายจิรพงษ์ผลนาค ผอ.กศน.อำเภอสวรรคโลก พร้อมด้วยคณะครู เข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานพัฒนางานวิชาการ และการบริหารงานงบประมาณ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช มอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง นำคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการนุ่งผ้าไทยสืบสานพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช มอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง นำคณะครูและนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิต กับสภากาชาดไทย และได้นำอาสายุวกาชาดเข้าร่วมอำนวยความสะดวกในด้านการกรอกข้อมูลและคอยดูแลช่วยเหลือผู้บริจาคโลหิต ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร